ที่ผมฟังไม่เข้าใจยากช่วยกันถอดความเข้าใจแล้วกันนะว่ามันมี A และ B อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน แต่ความเกรงใจอ่ะ มันทำให้ A กับ B ไม่พูดกันตรงๆว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว A ถาม B เฮ้ย อยากกินอะไรเปล่า B ฟังอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เดาว่าเออ A มันต้องกินอะไรอย่างอื่นแน่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยบอก A ไปว่าอะไรก็ได้ A ก็เลย เออ อะไรก็ได้แน่นะ แต่คำว่าแน่นะก็ยังเกรงใจ B ซึ่งก็ไม่รู้ว่า B อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็บอกอ่ะกินข้าวราดแกงแล้วกัน ไอ B ได้ยินก็โอ้โหเฟลเลยเฮียแม่งมันเลือกมันไม่ได้เลือกก๋วยเตี๋ยวเว้ยมันเลือกข้าวราดแกง มันก็เลยบอกอืมก็ได้ ไอทาง A พอไอ B ก็ได้ ก็เลยแบบเฮ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปกินข้าวราดแกง ก็เลยอืม อดแดกก๋วยเตี๋ยวเลย พอ สองคน A B ก็เดินไปถึงร้านข้าวราดแกง กินเสร็จสรรพเรียบร้อยอิ่มแป้เลย อิ่มนี่คือไม่ได้อร่อยด้วยนะแล้วก็ไม่ได้อยากกินหรอกแต่ต่างฝ่ายต่างต้องกินเพราะความเกรงใจ คันไถมีอยู่ว่า ถ้าเป็นเจื้อนเปี้ยน เจื้อนเปื้อนจะแก้ปัญหาวิธีนี้อย่างไรเชิญแก้ปัญหาแล้วนะครับ A กับ B พออิ่มเสร็จวันหนึ่งสนิทกัน ก็มาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเวลากินอะไร อยากกินตามที่ใจอยากจะกินเลย ฉันน่ะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเว้ยเออ้าวไอ้ฮาบักโปรแม่เจ้าไอ้บี ฉันก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเอ้าบีก็ถามแล้วทำไมวันนั้นมึงไม่บอกกูล่ะโอ้โหพาไปกินข้าวราดแกงปัดโถ มึงก็ไม่พูดแหละว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวน่ะเอ้ากูเกรงใจมึงไงแล้วเพื่อนเจื้อนล่ะ ไม่ได้สอนและไม่ได้ให้รู้อะไรแต่อยากจะรู้ว่าเพื่อนเจิ้นคิดยังไงแคชปฏิคช